อ่ะโย่ให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมผมเป็นขมูชื่อกระชานะครับผมผมกันนะครับไม่ได้ผมอยู่เกม Minecraft นะครับผมกับ mod ของ จี ที เอ ด้วย mod บ้าแล้วผม Server จี ที เอ นะ จี ที เอ เอ็ม ซี นะผมโอเคนะครับกลับมากับที่เดิมนะครับผมหลังจากที่เป็น part ที่สี่นี่ part ที่ห้านะครับเรามาตัวเย็นกับ part ที่ห้ากันต่อนะครับผมมานะตอนแรกครับผม หาของก่อนอุ้ย ความแหลกที่สมจริงอีกแล้วฮะ จังหวะนี้โอ้โหกูเด้งกลับมาที่เดิมครับผม ไม่ได้เลยครับผมไม่ได้เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวที่มีระเบิดด้วยเหรอ งงเลยฮะ นะฮะหรือว่าเขาตั้งใจทำ กูแหลกนะครับผม มานะฮะได้สองปืน สองปืนบ้าแล้วผมได้ปืนหนึ่งนะแล้วก็ได้รถมาอีกคันหนึ่งนะครับผม ค่อนข้าง ค่อนข้างส้นตีนนิดนึงนะฮะไม่เป็นไรนะครับผม มาหากันดีกว่าครับผมว่ามีอะไรอยู่ตรงนี้บ้างโอ้โหแหลมครับผม แม่เยี่ยมไปเลยนะฮะได้ปลาเดี๋ยวใส่เสื้อก่อนโอเค นะ อันที่สองโอเคได้กางเกงมากระสุนโอ้โห แม่กระสุนมึงจะบ้าหรือเปล่าฮะ ของของกู ทั้งตัวมันมีอยู่แค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็เฟี้ยวได้เนี่ย ไปดูดีกว่าโอ้โหว้าวสไนเว้ย เอ ดับเบิลยู เอ็ม ด้วยครับผม หายากนะฮะอย่างนี้ นะครับผมหายากอะไรอย่างนี้ แม่แรมไปเลยปืนแต่ละปืนนี่ ค่อนข้างแรนิดนึงครับผมไม่ใช่แรเทมนะ แรดูคนอื่นทุยนะ ล้อเล่นนะผมปืน A รู้สึกว่า เอ ดับเบิลยู เอ็ม นี่ค่อนข้างที่จะแรนะครับผมเพราะว่า ดูแล้วมันแม่งแพงที่สุดอะนะฮะ ไม่เป็นไรเพิ่งได้ปืนแรมาได้ปืนแรมาเดี๋ยวกูก็ตายอ่ะเนี่ย ฉันทำใจเอาไว้ก่อนเลยครับผมว่ายังไงยังไงกูก็ตายเนี่ย ค่อนข้างส้นตีนนิดหนึ่งเนี่ย แต่ <laughs> ไม่เป็นไรเนี่ยตายไม่ตายไม่ใช่ปัญหาผมปัญหาก็คือกูจะเก็บตังค์ยังไงให้มันได้ตังค์แล้วเอาไปซื้อของ ถ้าไปซื้อบ้านอ่ะเนี่ยนึกออกไหม เนี่ยเจอทั้ง บอ อุ้ยอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิง ยิงอีกโอ้โหจังหวะนี้เจอ เอ ดับเบิลยู เอ็ม กูเอยิงยิงยิงโอ้โหแม่ง เย็ดเคเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาเอาเอาจะเอาจะเอาเหรอจะเอาเฮ้ยชิบหายแล้วกูซุบกลับมาที่เดิม เอ ดับเบิลยู เอ็ม กู ไปแล้วฮะยิงไม่โดนด้วย <laughs> นะยิงไม่โดนด้วยไม่เป็นไรผมมันได้ค่ามาหนึ่งเนี่ยแล้วตังกูเสียไปอีกสองเฮ้ย ตังกูมีสามสิบหกบาทไม่ใช่เหรอยังไม่ทันได้เก็บของเขาตำรวจแม่งวิ่งมาตบกูก่อนแล้วเนี่ย เครียดเลย ปืนกูแหละ จะเอาปืนกูอะ เนี่ยคงไม่ได้เกิดมาที่เดิมนั่นไงที่ไหนไม่รู้ละ ชิบหายแล้วที่ไหนก็ไม่รู้ละ ไม่เป็นไรฮะ ชีวิตเรา <laughs> ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอผมพี่ตูดกล่าวไว้เอ้ยพี่ตูนกล่าวไว้เนี่ยไม่เป็นไรเนี่ย นะผมอันนี้อาจจะเอาชีวิตรอดได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่แต่พยายามเอาให้นานที่สุดเนี่ย เอ เอ สิบห้า เอ อาร์ สิบห้า บอบอไม่ใจครับผมเอาปืนอื่นทางน่าจะดีกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวเราใส่กางเกงก่อนเฮ้ยกางเกงกูมีเยอะแล้วโอเคช่างแม่งครับผม ดูตรงนี้ที่นี่ที่ไหนครับผมสถานีรถไฟใต้ดินแหละ ไม่เอาอ่ะผมยังไม่เจอรถเลยเว้ย อ๋อหรือว่าเราต้องเอารถใส่ราง แล้วกดแล้วมันถึงจะไป อาจจะใช่ ว่าแต่อันนี้ทำไมเอามาทำไม เอออันนี้โอ้โหเจอหมวกแล้วครับผมขอบคุณพระเจ้านะ thank God เนี่ย เอานี่มาเอากระสุนมานะฮะ แล้วก็เนื้อไก่ดิบทุยไม่เอาฮะ มันต้องใช้ขาใช่ปะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว กดขี่ กดไป ว้าโอ้ย อุ้ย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  รถกูกระตุกโอ้โห กระตุกเป็นหลินปิงเลยฮะโอ้โหจังหวะนี้รถไฟรถรถไฟฟ้านะรถไฟฟ้าไปหานะเธอนะผมดูโอ้โหแม่ง ยอดมากนะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวกูค้างอ้าวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเลี้ยวให้กูโอ้โหเลี้ยวแบบดิจิตอลเลี้ยวกลับมาทางเดิมอื้อหืออุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนตบโดนตบ แล้วเนี่ยขับรถไปดีวะ เฮ้ย กูเจอจิกโกข้างละเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอเค เฮ้ย เลี้ยวกลับมาที่เดิมไอ้ฉัด นะกูเครียดกับรถจริงๆเลย โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมึงหยุดก่อน ไอ้ชาย ไม่ไอ้ ขับรถไปโอ้ ขับรถไปอุ้ยอุ้ยขับรถไปขับรถไป มันมันยิงรถกูแล้ว มันยิงรถเฟอร์รารี่กูแล้วไม่ได้ครับผม ยิงรถดอมกูนะฮะ วันนี้เซิร์ฟเวอร์กระตุกนิดหน่อยโอ้โหไม่นิดแล้วไม่นิดแล้วจังหวะนี้จอดแล้วสถานี next station bitch โอเค โอเคนะฮะ เฮ้ย ออกมาดี ผมทุบมันออกมาไม่ได้ฮะ ต้องไปหารถคันใหม่จริงๆเหรอเนี่ย นี่ผมถึงสนาสถานีต่อไปหัวลำโพงนะ <laughs> อันนี้หัวลำโพงนะผม อ่ะโอเคเอามันมานะฮะ โอเค ไปดูกันดีกว่าผมว่าสถานีนี้มีอะไรบ้างเนี่ย เนี่ยนะผม คนสร้างนะสร้างโดยปีสองพันสิบสาม กรรมเนี่ย อืมเซิร์ฟเวอร์นี้ค่อนข้างนานเนี่ยเนี่ย ไม่เป็นไรเนี่ย จังหวะนี้กินต่อ แม็กสิบสองเปอร์เป็นลิฟต์เหรอฮะ <laughs> มันเป็นลิฟต์เหรอวะ แม่นะเหมือนลิฟต์จริงๆโอ้ยเดี๋ยวนึกว่าคนเนี่ย โล่งๆนะโอ้โหไม่โล่งแล้ว นั่นไง ยิงมาได้ไกลด้วยโอ้โหปืนยิงระเบิด grenade launcher กูไปแล้วจังหวะนี้ นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงอะไรสิกูวะ เดี๋ยวกระสุนก็หมดเนี่ยไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไรครับผมค่อนข้างหน้าตาดีโอ้ยชิบหายแล้ว อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยปืนปืนค่อนข้างค่อนข้างไร้กาดเหี้ยนะฮะ เสียไปหกบาทแม่งกูตายอีกแล้ว เนี่ย โดนบ่อยเลยทีเดียวนะฮะ แม่นะผมปืนเราสู้เขาไม่ได้เนี่ยแล้วเกาะเขาค่อนข้างที่จะดีกว่าเนี่ยผม เครียดเลยทีเดียวเนี่ยดูแล้วของแต่ละอย่างเขาปืนเติมเปล่าวะแม่งมียิงแล้วติดไฟสิกูนะ นะปืนอมลูกระเบิดมาไงผมงงเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันที่ที่เดิมที่ที่เราเคยเจอกันครั้งแรกเอ้ยไม่ใช่นะ ที่ที่นี่มันเป็นเออใช่ป่าวะเอ้ยมันไม่ใช่นี่หว่านึกว่าเซ็นทรัลเวิลด์หรือลาดพร้าวทุยเนี่ย ไม่ใช่ผมเอามานะฮะกินกินกินปลาการ์ตูน โอเคปลาการ์ตูนเนี่ยผม เนี่ยเราบ้านกูเมื่อไหร่จะได้วะ ตังจากปกติมันก็เยอะนะตอนนี้อะ ตอนนี้เป็นเศษตีนไปแล้ว <laughs> เป็นเศษละอองธุลีนะผม กำจริงๆกินปลาการ์ตูนเล่นไปก่อน เพื่อจะอาจจะอร่อยเอ้าเพิ่มครึ่งหนึ่ง บ้าเปล่าไอ้ชาย เพิ่มครึ่งหนึ่งอย่าเพิ่มให้กูเลยเนี่ย นี่มึง มึงไม่มีทางได้ขวดเวลกูหรอกนี่ หนึ่งรองเท้ากูเอาออกมันไม่ได้นะใส่เข้าไปโอเคนะฮะ แล้วก็ขอดูข้างบนนี้เหอะเผื่ออาจจะมีของที่ดี ไม่ไม่ดีเลยแต่ก็ดีอยู่ ได้เสื้อมาเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขนมปังออกมาครับผมนี่มา เฮีย นะฮะ แม่จังหวะนี้ ทำไมเขายิงเราแล้วเขาแล้วทำไมกูตายเร็วทำไมเรายิงเขาแล้วเขาตายช้าหรือปืนกูกระจอก เอ๊ะนะฮะ มีหลายๆคำถามเข้ามาผุดเข้ามาในหัวผม นะครับผมหรือว่ากูเล่นกาก <laughs> อันนี้น่าจะสำคัญนะไม่ทุย เนี่ยอันนี้โอ้โหนี่ไงเซ็นทรัลเวิลด์อีกแล้วครับผม โอเค เนี่ยที่ที่เราเคยเจอกันครั้งแรกเนี่ยครับผม ไม่ใช่ครั้งแรก part สาม part สี่นั่นแหละเนี่ย เออโอ้ยเจอแม็กกระสุนเนี่ยผมเอา pork chop เอา pork chop มาโอเคนะฮะ ก็กินแครอทดีกว่า เบื่อเนื้อแล้วนะ โอเคกระสุนลูกซองเดี๋ยว มึงให้กระสุนกูแล้วกูมีพกกระบอกเดียว เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ด้วยนะฮะ เฮ้ย มึงอยากกระตุกเป็นหลินปิงดิวะ โอเค หืม อู้จะพกอีกกระบอกหนึ่ง เอามาทำเมลอะไรฮะใส่เข้าไป ถอดออก ใส่นี่เข้าไปโอเคเนี่ย ที่เหลือก็เหลือแค่เสื้อนะผมถ้าเราได้เสื้อดีๆมาสักตัวหนึ่งถ้าเราน่าจะเก่งกว่านี้ ฮะเฮ้ย เปิดกล่องโอเคได้ลูกซองมาแล้ว นี่ครับผมเราได้เสื้อดีๆมาแล้ว เอ้า เฮ้ย เสื้อกู โอเค โอเคนะฮะ คราวนี้นะฮะ เราจะได้ทำการร้ายกาจเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย กูใส่เสื้อเป็นแล้วไอชัดแล้วเสื้อกูตกอยู่ตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ย เซิร์ฟแม่งกระตุก ชัดๆเลยครับผม นะ ที่กูเปิดอะไรมายัง เจอหมวกทองบอไม่เอานะฮะ แล้วก็ตรงนี้เจอรถอีกสองคัน ไม่เป็นไรนะฮะ แล้วก็ผมรู้นะผมว่าไอ้บูธนั่นน่ะมันใช้ยังไงนะ บูธนั่นให้กดที่ขวาผมแล้วก็ แป๊บหนึ่งฮะ เจอ เผอิญผมเจอ some somebody เนี่ย somebody in this hell ครับผม ยิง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 กระตุกไปเป็นช่วงๆแหม่ลอยได้เลยทีเดียวจังหวะนี้แหมจังหวะนี้เหลือสองนัดใช้ลั่นไปบึ้มลั่นไปอีกนัดหนึ่งเอาอีกนัดหนึ่ง reload แม่งตายแล้วชิบหายเลยตำรวจมา โอ้ นะฮะ โทษทีครับผม เพราะว่าถ้าผมไม่ทำแบบนี้ผมจะอาศัยอยู่ในโลกแบบนี้ไม่ได้ครับผม นะฮะโอ้อุ้ยอุ้ยเฮียอุ้ย มีการโดนตบแบบรัวๆเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วใครตีผมวะเนี่ย ตำรวจเหรอ อืมนะฮะหนึ่งดาวแล้วเมื่อไหร่กูจะหลุดพ้นมาเนี่ย โอเคนะฮะ กว่ากูจะรอดนะฮะ เฮ้ยไม่ครับผมมันยังวันมันยังวัน ยังวันเต็ดอยู่เลยฮะ ตรงนี้ผมก็เคยตายไม่ใช่เหรอวะ สงสัยตรงนี้มันมันเป็นที่ที่มีกล่องเยอะนะฮะ อืม แบบ คนต้องการหัวผมเยอะเลยครับผมคราวนี้นะฮะ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง reload ก่อนนะฮะ เตรียมพร้อมมาตลอดเวลานะฮะ เราพร้อมรบนะฮะผม มีปืนอะไรเอามาไว้ตรงนี้ให้หมดนะฮะ single shot ซอง กล็อกเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็โอ้โหถ้าของตกทีนี้กูแบบน้ำลายไหลเลยเนี่ย กูนี่มันเลยครับผมพูดที่อะไรไม่ออกเลยเนี่ย อืม ก็มีอะไรเปลี่ยนกับกางเกงมั้งกางเกงไม่มีอะฮะ โอ้กระสุนลูกซองเอามาก่อนก็ได้นะฮะ เพื่อเจอครุกอีกแล้ว ขี้คุกอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอกูหาปืนก่อนก่อนไอชัดไม่มี นะฮะ But first ให้กูหาปืนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเจอขี้คุกแล้วผมนี่เจอทั้งนะฮะ กล่องออกจะใหญ่มึงไม่มีเฮียอะไรให้กูเลย นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้าป่า เราเราจะไม่กินปลาเนี่ย นี่ครับผม ถ้ากูเจอก็ กูจะใช้ทั้งหมดของผมมาไล่ยิงเขาเนี่ย อาจจะ reload ช้าไปนิดนึงไม่เป็นไรอาหารเราต้องกินแต่หมูเนี่ยผม แล้วก็ ปืนนะ ขอดูปืนอีกหน่อยดีกว่าเนี่ย กระสุนพกกระสุนนี่โอเค กินแป๊บ โอเค โอ้ เจอคุก เดี๋ยวชิบหายละ เจอคุกครับผม โอ้โห เจอ sniper elite นาซีซอมบี้สอง แป๊บนึงกูใช้ก่อน นะฮะ แล้วก็เอา sniper โอ้โห M เอา เอ็ม สองสี่เข้ามาฮะ แล้วก็เอา แม่ นะกูเป็นเจ้าพ่อปืนไปแล้ว ไม่กลัว โอ้โห อะไรลายเต็มหัวกูเลย ตำรวจแน่เลยฮะ แล้วผมจะ เอาปืนสักกระบอกเก็บนะฮะ เพราะว่าถ้าเรามีรถเราจะได้หนีได้นะครับผม หนีตำรวจจะได้เร็วกว่านะฮะ แล้วก็ตังมีสามสิบครับผมก็เพิ่มมาจากตะกี้นิดนึง โอ้ ว้าว ใครทำอะไรตกไว้ครับผม Dragunov โอ้ my god นี่มึงอย่าพึ่งดิ กูจะเก็บปืน ทิ้งไปแม่ง ทิ้งแม่ง ทิ้งแม่ง เฮ้ย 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 เอาปืน เอาทิ้งไปให้หมดฮะ โห เจอ นี่ไง ที่เราต้องการนะผม Dragunov แล้วก็มีปืนอะไรเจ๋งๆอีก ส่วนมากเป็น snipe เนี่ย แล้วก็มีแต่ปืนอะไรงุ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งก็ผมงิ้งงงิ้งงังนะฮะ แล้วก็ปล่อยมันไปก่อนนะฮะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้ผมว่าเป็นเป้านิ่งเนี่ยผม เพราะว่าปืนเราก็มีค่อนข้างค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง แต่ว่าถามว่าของที่เรามีเราไม่ใช้มีไหมก็มีนะ มีเยอะด้วยนะผม นั่นไง ดันโดนรีมูฟไปหมดละนะฮะผม รีมูฟสามร้อยห้าสิบสองนะฮะ หายเลย เอาเอา Dragunov มา มาเนี่ยจะเป็น sniper sniper กินหมี่ไม่ใช่ elite โอเคนะฮะ กินหมูไปก่อน How can I buy a home? ฉันจะทำยังไงถึงจะซื้อบ้านได้ ก็ไม่รู้สินะ กูยังไม่ซื้อบ้านไม่ได้เลยบ้าเอ้ยนะฮะ เครียดเลย food กับ drink แดกตีนเอ้ยไม่ใช่เครื่องดื่มเนี่ย อันนี้อะไรรีสอร์ทผับมันผับเนี่ยฮะ แค่มันอยู่ตรงผับเนาะลงภาพยนตร์ เนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมเป็น sniper elite นาซีซอมบี้สองนะฮะ มีคนไหม ผมว่ามันต้องใช้อะไรนะ อันนี้สูงๆไงแป๊บนึง เพื่อจะได้เห็นในการไก่เนี่ย อ่า คอมกูแหลกมันเลยฮะคราวนี้ ยิง ถ้ากูยิงมึงโดนกูให้สิบบาทเลย <laughs> นะแหลกเลยทีเดียวนะ แต่มันไม่จำเป็นนะ มันไม่ มันจำเป็นเนี่ยผม ได้เห็นเขาในระยะไกลได้เนี่ย แต่ถามว่า ซี พี ยู กูจะรับไหวไหม จอกูจะฟ้าหรือเปล่า นั่นก็อีกเรื่อง <laughs> เครียดเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูคนอยู่เนี่ยผมอัดมาสิบห้านาทีเนี่ยผมตายไปสามหรือว่าสองก็ไม่รู้เนี่ย แต่ตอนนี้หาคนก่อนเนี่ยได้เราได้ของดีๆมาแล้วเนี่ยก็ต้องใช้ครับผม ถ้าไม่ใช้เนี่ยจะไม่ได้เลยเนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่าเราได้อะไรนะ ลิงเนี่ยเอ้ย สำนวนอะไรวะลิงฝากแก้วเอ้ยทุยไม่ใช่ไก่ได้พลอยเนี่ย โอเคดูตรงนี้แล้วครับผมผมจะเป็น sniper อยู่ด้านบนนี้เนี่ยเผื่ออาจจะมี เออโอเค นี่ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห สวยเลยเดี๋ยวกูโดน snipe แบบยิงล่อบึมเนี่ย ขี้แตกนี่ทำไงอะ หรือผมโดนคนมี jet jetpack เนี่ยผมบินข้ามหัวกูไปเลยอย่างเงี้ย ไม่ใจเลยครับ ว่าแต่มีคนไหม อย่าฆ่าคนละฮะ ถ้าตัวนี้กูตายนะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยนี่มันเป็นบ้านเหรอ มันเป็นบ้านคนเนี่ย ถามว่าอยากใช้รถไหมก็อยากใช้นะแต่ว่า ทุกครั้งที่ผมใช้รถเนี่ยผมมันจะไล่ยิงกูเนี่ยแล้วกูรถกูจะไม่ทันได้พังกูก็ตายเลย ค่อนข้างเหี้ยเนี่ย ผมต้องฟาร์มจิโก้ก่อนไหมเนี่ยอุ้ย ไอ้จิก เดี๋ยว sniper elite บึ้มโอ้โหครั้งเดียวอ้าว เฮ้ย กูทำอะไรผิดวะ ไม่เป็นไรเก็บตังค์ก่อน โอ้ตังค์ ไอ้บ้าเอ้ยตังค์กู reloading ชิบหายแล้ว โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่ได้ตังค์ว่ะนะฮะ มีการค้างเล็กน้อยครับผม เฮ้ยตีเหล็ก อยากได้พอดีเลย ไป ไป กูให้ชุดมึงโอเคปะว้าวมันสึกใส่ได้จริงๆด้วย <laughs> เครียดเลยนะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้บ้านขนป่ะ Red Hotel โรงโรงแรมแดงครับผม เนี่ยตรงนี้ตลาดใช่ป่ะ ตลาดเนี้ยผม แล้วก็มีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตไลฟ์เนี่ยผมพี่ตูนจะมาตัดตรงนี้ทุย นะ ตรงนี้มีใครชอบมาดำน้ำแบบผมจำได้ว่าผมเคยตกไปครั้งหนึ่งแล้วขึ้นมาไม่ได้เนี่ย มันขึ้นมาได้ผมแต่ว่าจะอมเหรียญนะฮะ เนี่ยร้านอะไรครับมินิมาร์ทเหรอ เออก็ดีนะ มีอะไรขายบ้างครับ แปลกเนาะคนไม่มีเลยอะ เออ นี่ก็สิบแปดนาทีแล้วผมไล่หาคนมากี่นาทีแล้ววะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอ๋ออันนั้นมันเบคอน แล้ว ว่าแต่ใครทำตังตกไว้ โอ้ ตำรวจ police ปิดปิดเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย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 เจอ police ปิดปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หายแล้วโอ้โอ้โอ้ เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะโอ้ยตำรวจดักกูตลอดสถานการณ์ ยี่สิบสี่ชั่วโมงโอ้โหตรงนี้ก็มีเว้ย แม่ง ข่าวเด่นเย็นนี้ตำรวจไล่กู โอเค การเอาตัวรอดจากตำรวจนี่ค่อนข้างที่จะยากเนี่ย กูกูก็เกือบตายกลับมาแล้ว อันนี้มันกลับมาที่เดิมด้วย no bitch เนี่ย กูละเหนื่อยครับผม เหนื่อยใจเนี่ย ทางนี้โอ้ยเจอจิโกหน้าปากซอยเนี่ย แถวนี้จริงต้องมีคนเนี่ยผมก็เก็บไปหนึ่งนี้แล้วเนี่ย นี่ครับผมยังมีตีนเหลืออยู่นะอุ้ย มีของเหลือให้ด้วย ใจดีไปไหนฮะ แสดงว่าต้องมีคนผ่านแถวนี้เนี่ยฮะ แล้วก็เร็วๆนี้ด้วย กูพูดไม่ทันขาดคำยิง เอ้ยเลือดพุ่ง ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยนัดเดียว วู้กูเข้าไปใกล้ไม่ได้เว้ย นะ Sniper Elite โอ้ my god แรงเหี้ยเลยเนี่ยโอ้ย กูจะตายกับมึงเนี่ยแหละ โอ้ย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 ไอ้ตำรวจเอ้ยตำรวจ รู้ไหมว่ากูเหนื่อยแค่ไหนเนี่ยวิ่งไล่ตามมึงเนี่ยไม่ใช่วิ่งไล่ตามนะวิ่งหนีมึงเนี่ย นะกู reload ก็ไม่ได้นึกออกไหม กระสุน snipe กูไม่มี โอ้เครียดเลยอะ กูโดนตำรวจตบจน กูเนี่ยจะอมเหรียญแทนมึงแล้วนะฮะ ชิบหายแล้วกระสุน snipe ไม่มีครับผมเหลือแค่นัดเดียวเองเนี่ย เนี่ย ความเป็น bandit เดี๋ยวทางนี้บ่อบ่อนี้เนี่ยโอ้ยบ่อ โอ้ยบ่อบ่อบ่อ นี่ครับผมต้องหนีอย่างเดียวนะ ยี่สิบนาทีแล้ว ได้ค่าอีกหนึ่งแม่สบายใจนะ ไม่มีใครเกิดตรงแถวนี้บ้างอะ จะได้ยิง โอ้ เชิดแมนยิงยากเลย กูเครียดเลยเนี่ยสไนกูหายไปละอ่าโอเคนะผมไหนๆก็ไหนๆยี่สิบนาทีแล้วเนี่ยว่าใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub ผมสำหรับวันนี้นะก็ ผมจะไปล้างแค้นมันต่อก็ไม่ดีเนี่ยเพราะว่ากูแม่งกดไปล้างแค้นแม่งยังติดลมอยู่เลยนะผมโอเคนะก็ขอตัดเป็น part หกเลยกันนะผมว่าใครชอบกดไลค์นะชอบมากๆกด sub ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ถ้าใครที่อยากจะติดตามผมใน จี ที เอ หรืออยากจะเล่นในเซิร์ฟนี้ผมก็สามารถเข้ามาได้นะ จี ที เอ เอ็ม ซี จุด เน็ต เนี่ยผมโอเคเนี่ยก็วันนี้ขอขอบคุณมากครับ